สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเว้ยไม่ใช่สิวันนี้เรามา กันใน map obby ชาไข่มุกนะคะ แล้วก็จะมาดูในนี้กันว่าจะมีอะไรขายบ้างนะคะ อุ้ยเสื้อผ้าต่างๆนานา นี่เลยเสื้อผ้าต่างๆนานาสวยๆนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนผมนะคะเราแค่จะใส่หมวกก็พอ โอเคเราไปกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอนี่ กระเป๋าเอากระเป๋าไปด้วยเอ๊ะอันนี้ยังไงอ่ะ โอเคเสร็จแล้วไปทุกคนเราไปเล่นกัน เราจะเป็นมัทฉะก่อนนะคะ ก็จะเป็น obby แบบง่ายๆไม่ยากมากนะคะ โอ้ยเจ็บ นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีแบบ น้องมาดูทีวีอยู่ เกือบตกแล้วนะคะเมื่อกี้ เส้นทางโปร่งใส เป็นเส้นทางใสๆนะคะใครที่จะมาเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้นะคะชื่อแบบ น่าจะเป็นบับเบิ้ล อะไรไม่รู้เราจะไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูทีหลัง ว้ายลื่น โอ้ย โอ้ยทุกคนคิดว่าเราจะตก โอ้ย เป้าหมายของเราก็คือจะ ไปให้ถึงที่สิ้นสุดนะคะโอ้โหก็ถือว่า เหลืออีกไม่เยอะโอ้ย โอ้ อะไรนะคะ อันนี้คือเหยียบได้ไหมโอเคเหยียบได้ เราจะใช้ชิคล็อกนะทุกคนเพราะว่าเรา ชอบใช้ชิคล็อก ในการเล่นออบบี้เพราะว่ารู้สึกมันแบบสะดวกสบาย นี้ถ้าใครดูไม่เป็นนะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก้มๆแบบนี้เลย ถ้ามันโป่ง ถ้ามันแบบโปร่ง ถ้ามันทะลุได้อะก็ อันนั้นก็คือไปไม่ได้ค่ะ ถ้าอันที่แบบพอเราก้มปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้ แสดงว่าอันนี้ผ่านไปได้นะคะ ก็ใช้วิธีเดิม อันนี้ ทุกคนอันนี้คือเสียวตกมาก โอ้โห อันนี้เราตกแน่ ป๊อกกี้ อันนี้จะเป็นป๊อกกี้มัทฉะ ว้าวเราตกจริงๆด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเล่นต่อ โอ้ย อันนี้ โอ้โห ทุกคน เราตกมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ อันนี้อันไหนอะ วิธีดีแล้ว ว้าย เราตกอีกแล้ว โห ทุกคน เราต้องมาเล่นใหม่เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ อันไหน อันนี้ อ๋อทำไมตกอ่ะ งงมากเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวมันจะแบบ โอ๊ยเกือบไปแล้วนะคะทุกคน เกือบตกไปแล้ว เกือบตกแล้วนะคะทุกคน โห ทุกคน เพื่อนเราเข้ามาทุกคน อันนี้คือไหนอ่ะ น่าจะอันนี้ ฮะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราโผล่ไปที่เราตกเมื่อกี้เลยนะคะ ทุกคน เราก็โผล่มาจุดที่เราตกเมื่อกี้แล้วนะคะ โอ้ย นะเนี่ย ว่าครั้งนี้จะไม่ตกนะคะ เพราะว่าไม่อยากไปเล่น เราจะกระดึบกระดึบไปนะคะ Yes เราผ่านด่านเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ นี่มันใกล้จะสิ้นสุดแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือลงไปได้ไหมลงไปได้ไหมอ่ะ ไปแบบง่ายๆเลยนะคะโหตรงนี้ก็แบบหวาดเสียวมาก ไป กระดิกไปนะคะ แบบ ถ้าตกลงไปนั่นคือแบบ เราจะ โหทุกคน ถ้าเสียงเราแบบ แตกก็ เราแบบ เราเสียงสูงเราสะอึก ไม่รู้เป็นอะไร ใครรู้ก็ช่วยหาให้หาย สะอึกเหรอสะอึก สะอึก แล้วนะครับพูดผิดค่ะมันสะอึก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน นี่นะทุกคน เราถึงจุดสิ้นสุดแล้วเราเหยียบเลยนี่แน่ เย่อันนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะ เราไปที่ล็อบบี้เลย นี่นะคะ เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าใครอยากเล่นแมปนี้ ก็ เข้ามาเล่นได้เลยนะคะแมปชื่อBubble Tea Tower น่าจะนะทุกคนเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ยทุกคนเราสะอึกอะ สำหรับวันนี้เอ๊ะไม่ใช่ ขอจบ คลิปเพียงแต่ เท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย